โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะวันนี้ผมก็ จะพาทุกคนไปเล่นห้องจูเนียร์นะ ก็ วันนี้มีงบมาเยอะ พอตัวนะก็ 3,200 นะครับ ก็ขอเล่น bet 10ไปเลย ไปเพื่อนๆมา ตัวแรกก็700ไปแล้ว ไข่ไหมไข่ไหมไข่ไม่ได้ว่ะ ตัวใหญ่ จะแตกไหม เออได้ว่ะเพื่อนๆได้อยู่นะฮะเพื่อนๆ
มาถึงแล้ว
ตัวนี้ยังไง ได้บ่เนาะ เหมือนจะไม่ได้นะ พอเนี่ย พอ
ไว้เจอกัน
เออ ได้แกะมาแทนมาเดียว แตกดีอยู่ ตัว140 140ไปเอเลี่ยนมา เอเลี่ยนมาหน่อย เอ้ยมา500
เจ้าชนะแล้ว
นี่ฮะ110 140 140 140พาเลทว่ะ ลองหน่อยดีไหม พอแล้ว เดี๋ยวรอดีกว่าครับรอมันผ่านไปดีกว่า ไม่น่าไหวนะแข็งโป๊กเลย เกิน การรับชมด้วยความบันเทิงนะฮะก็ชอบขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ด้วยนะจ๊ะ มา หมดละ ต่อ ใส่ตัวอะไรดี50ป่ะ
หยุดนะ
มา เอเลี่ยนแตกไหมเฮ้ยเดี๋ยวยิงเอเลี่ยน 1,400อ่ะ โคตรคุ้ม เอาไททันดีกว่า ขอยิงไททันซะหน่อย แตกหน่อยแตกหน่อย เรียบร้อย คูณเท่าไหร่ แถวแรกผ่าน แถวสองว่าไง โอ้โหได้สิ200 200ก็คุ้มแล้ว พอเลยครับอย่างนี้ใครจะอยู่ล่ะจ๊ะ ฮะ มาบวกมา 2,000 นะเน้นๆ 2,200 โอเค ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะอย่าลืมนะใครชอบขอคนละ1ไลค์1 subscribe ด้วยนะจ๊ะ